ลุงพาผมไปที่ออฟฟิศเร็วหน่อยสิ โอ้โอ้ นี่เกิดอะไรขึ้น
อ๋อมีผู้หญิงมาขวางรถนะครับ
ฮะ แล้วเธอเป็นอะไรไหมอะ นี่ลุง เธอเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเขา เป็นอะไรไปแล้วเราจะไปบอกครอบครัวเธอยังไงกันเล่า คุณคนสวยเนอะ
ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ยอมหรอกนะไอ้คูรานาบ้านนั่น มันจะมาไล่เด็กๆออกจากบ้านพักของเราเหรอฉันบอกเลยนะว่ามันจะล้มเหลวเด็กๆของฉันไม่มีบ้านอยู่ฉันจะไม่ยอม ใครมันพูดถึงเรานะมาสะอึกตอนนี้ได้
ไปเร็วเร็วเข้าสิ สุขสันต์วันเกิดคุณคนสวย โอ้โหสวัสดี
เธออีกแล้วเหรอ
เธออีกแล้วเหรอ ฉันแปลกใจมากเลย วันก่อนนี่มันน่าจดจำจะตายไป ลืมฉันแล้วเหรอ
แล้วมาทำอะไรที่
ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าเธอถามหาฉันไงเราฉันก็เลยมา วันก่อนเนี่ยเธอไปโดยที่ไม่จ่ายค่าสายไหมด้วยนะยังจะมาถามอีกว่าฉันมาทำไมอย่างนั้นน่ะเหรอ
สายไหมสายไหมสมัยอะไรของเธอ
ก็ค่าขนมสายไหมไงเล่าที่แม่เธอไม่ได้ซื้อให้ตอนวันเกิดนะฉันเนี่ยใช้เงินของฉันซื้อให้เธอ เงินที่เธอไม่ยอมจ่ายแล้วก็รีบหนีไปยังจะถามอีกไหมว่าทำไมเราถึงต้องมาเจอกันเนอะฉันมาเพราะเรื่องเงินยังไงเล่าฉันต้องการเงิน300 รูปีเดี๋ยวนี้
อะไรนะ300 300ค่าอะไรวันก่อนเธอจ่ายไป2 ใบแบงค์10 รูปีใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้อะไรนะ ฉันไม่ได้จ่ายแค่นั้นสักหน่อย ฉันจ่ายไปทั้งหมด300 รูปีนะ10 รูปีในค่าสายไหมแล้วรู้ไหมประเทศเนี้ยเงินเฟ้อแค่ไหนกันเนอะเพราะว่าเงินเฟ้อเราเลยถังแตกกันหมดคนจนไม่มีอาหารกินไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีบ้านอยู่คิดยังไงว่าสายไหมแค่10 รูปีตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยว
เงินมันเฟ้อจะตายไปของมันก็แพงขึ้นนะครับคุณผมขอเงิน300
เฮ้ย
รูปีของผมคืนเดี๋ยวนี้เอาเงินมา300 รูปี
ก่อนอื่นเลยนะเธอไปนั่งรถฉันแบบเสร่อบังคับให้ฉันกินสายไหมแล้วก็มาเพิ่มราคาตามใจชอบแบบนี้ฉันจะจ่ายเงินก็ได้เข้าใจไหม
โอ้โห มันได้ผลนะ
ได้ผลอะไรของเธอ
<laughs> ก็ได้ผลไงเล่า
นี่บ้าไปแล้วเหรอ
เวทมนต์ของผมได้ผลแล้วคุณหนู
ไม่ต้องมาใช้เวทมนต์อะไรทั้งนั้นเอาเงินของเธอไปด้วย
นี่คนสวยอย่าเพิ่งรู้สึกแย่เลย คุณไม่เข้าใจสินะ มันหยุดแล้ว
อะไรหยุด
ก็คุณ หาย สะอึกแล้วใช่ไหมล่ะ คุณยายผมเคยสอนว่าถ้ามีคนสะอึก ก็ให้ตะโกนดังๆออกมา
เฮ้ย นี่บ้าไปแล้วเหรอ
คุณหายสะอึกแล้ว ใช่ไหมล่ะ ผมยอมรับนะว่าการเจอกันครั้งที่สองของเราครั้งนี้น่าสนใจกว่าครั้งแรกมาก และขอให้เจอกันครั้งที่สามอีกนะแต่ไม่รู้ว่าจะตอนไหน ขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เพราะวันนี้ แต่ขอบคุณที่ทุ่มเท เลือดและเหงื่อ ให้กับบริษัทคุรานาของพวกเราทุกคน และฉันขอบคุณแทนพ่อด้วย แล้วก็ทำงานหนักต่อไปนะขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอโทษทีค่ะ
โอ้ค่ะ
คุณคูรานา
แล้วคุณคือใครคะ คุณคะคุณคะ เข้าไปไม่ได้นะคะ
ธัญญา
ค่ะท่าน
ฉันจะไปนำเสนองานน่ะอย่าให้ใครเข้ามารบกวนนะ
ได้ค่ะ
ขอให้โชคดี
คุณคะเข้าไปไม่ได้นะคะ หยุดก่อน หยุดก่อนนะคะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยตรงนี้ค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นใครกันนะ เธอจะต้องทำให้เด็กไร้เดียงสาต้องไร้บ้าน
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นเหรอนี่ บอกมาสิว่ามีใครไล่เธอออกจากบ้านไหมไม่มี ใจเย็นบ้านหล่อนสิประสาทเหรอ
ขอแนะนำนะครับ
เข้าใจหน่อยนะคะ
เข้าใจบ้าอะไรเล่าฉันจะเจอไอ้คุรานานั่น
คุณคะ
นี่อย่ามาแตะต้องฉันนะ
เกิดอะไรขึ้น
เรียกไอ้คุรานาเดี๋ยวนี้เลย
คุณคะไม่ได้นะคะ
ใคร ธัญญา
ค่ะท่าน
มีอะไรเสียงดังมาข้างในเลยนะ
ขอโทษค่ะท่านฉันจะจัดการให้ค่ะ
จัดการด้วยนะ
คุณคะหัวหน้าไม่อยู่ค่ะเขาไปลอนดอนนะคะ
อย่างนั้นเหรอ แล้วชื่อที่แขวนอยู่บนบอร์ดนี้เป็นป้ายวิญญาณหน้าหลุมศพหรือไง
เชื่อฉันนะคะหัวหน้าไม่อยู่ค่ะเขาเพิ่งออกไป ไม่นานนี่เองค่ะเขามีงานด่วน
ว้าวดีนะเอาเบอร์เข้ามา
ขอโทษค่ะฉันให้เบอร์หัวหน้าไม่ได้จริงๆ
งั้นก็รอไปเลยฉันจะไม่ไปจนกว่ามันจะกลับมาจากลอนดอนน่ะ
คุณไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจบ้าอะไรของเธอฉันต้องเจอหัวหน้าเธอเข้าใจไหม
นี่คือ อีเมลของหัวหน้าค่ะ ส่งเมลหาเขานะคะ แล้วก็อย่าให้เขารู้ค่ะ เพราะว่าเขาด่าฉันแน่
อีเมลนี่ก็ติดต่อสิทธาตคุรนาได้สินะ แต่ฉันจะไม่ยอมให้เด็กๆไร้บ้านแน่นอน
เอกสารทั้งหมดจะถึงพวกคุณในวันพรุ่งนี้นะครับผมขอเวลาหน่อยนะ คุณสิทธาตคุรนา มาที่บ้านฉันสิถ้ากล้าจริง ทุกคนครับ วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสาธิตมาที่ห้องฉันเดี๋ยวนี้เลย มานี่เลย
ได้ครับ ผมขอเข้าไปนะครับ
มาเลยมา
ท่านมีอะไรครับ
ผู้หญิงจากชุมชนเนี่ย เธอส่งเมลมาหาฉัน บอกว่าถ้ากล้าดีก็ให้ไปหาเธอ หรือไม่ก็กลับลอนดอนไปซะเธอกำลังขู่ว่าจะหักขาฉันทำไมจะทำแบบนั้นเนี่ย เราจะต้องได้คำตอบจากเธอเข้าใจไหม
ยังไงล่ะครับ
ก่อนอื่นเลย อย่าลืมว่าเรา จะต้องไม่ทำให้คนไร้บ้าน ด้วยเล่ห์กล เข้าใจไหม ฉันมั่นใจว่า ผู้คนที่เราเนี่ยจะไปไล่ที่จะได้ที่พักใหม่ เราจะจัดหาที่พักให้เขา ผู้หญิงคนนี้ส่งเมลมาหาฉันทำไม เธอเอาแต่พูดว่าเด็กๆของเธอจะไร้บ้านพวกเขาจะไร้บ้านงั้นเหรอเพราะว่ามันผิดมากนะ เข้าใจที่ฉันพูดไหม เข้าใจไหมเนี่ยฮะ
ครับท่านครับท่านเราจะ จัดหาบ้านให้พวกเขาอย่างแน่นอนเลยครับท่าน พวกเขากำลังปั่นหัวเราอยู่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็แค่ใช้เด็กๆมาอ้างก็แค่นั้นเราจะยกเลิกโครงการเพื่อพวกเขาไม่ได้นะท่านเรายกเลิกโครงการนี้ไม่ได้แน่นอน
ก็ได้
โอเคครับ
โอเค นี่เธอเป็นแม่แบบไหน ใช้ลูกตัวเองเรียกผลประโยชน์คนแบบนี้นี่ชั่วจริงๆเธอต้องการอะไรกันแน่
พี่ฮะช่างมันเถอะพี่ทำอะไรไม่ได้หรอก
อืม
ทำไมจะไม่ได้ล่ะทำไมฉันจะช่วยไม่ได้
โมโหไปก็ไม่ดีนะฮะ ตอนเนี้ยสับสนไปหมดแล้วว่าพี่สาวกำลังโกรธหรือว่าไม่โกรธกันแน่ใช้คำพูดงงๆอะ
ใช่ อืม
เฮ้ยทำไมกันส่งเมลแล้วมันผิดตรงไหน
อีพี่สาว ถ้าอยากจะก่อกวนเขาก็ต้องก่อกวนแบบจริงๆไปเลย
อ๋อ
อืม ถ้าพี่พูดไปว่าผมเป็นคนร้องเรียนเองได้ไหม เอาคำพูดของผมกล่าวอ้างไปเลย
เออ โอเค ก็ได้ก็ได้ บอกมาว่าจะให้เขียนอะไรล่ะ
เย้ <laughs> บอกมา บอกให้เขาเอาแท็บเล็ตไป แล้วก็ไปซะ
ไปไหนเหรอ
ท่านครับท่านจะเครียดเปล่าๆนะผมจะส่งรายละเอียดไปให้ที่สำนักงานนะ
แล้วก็อีกอย่างนะสาธิต
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี ไงบ้าง
สบายดีครับ
บอกว่าไม่ต้องไปทีรีตอนไงเล่า
ไม่หรอกท่านผมก็แค่มาแล้วก็ทักทายปกติตามภาษานะครับเข้าใจนะครับท่าน
นี่สาธิตคนโบราณเนี่ยเคยสอนไว้ว่า ถ้าเรา ไม่คลุกดิน เราก็จะไม่เติบโตเข้าใจไหม เข้าใจที่พูดไหม ฉันสอนเอง ฉันจะสอนให้นะและจำเอาไว้หลังจากนี้จดทุกอย่างที่ฉันสอนไว้ด้วยแล้วก็ไปดูไซต์งานกันดีกว่านะ ไปได้แล้วไป
ความใจดีของเขาจะทำให้ฉันขาดรายได้ถ้าเขารู้ว่าฉันแอบยักยอกเงินทำให้พวกเด็กไร้บ้านนั้นไม่มีบ้านอยู่เอาเงินมาสร้างบ้านไปใช้เองฉันจบแน่เลย
ไอ้โง่เอ้ย
อืม
อย่าทำเป็นฉลาดนักเลย
เออ อืม
เราจะทำลาย
เออฮะ
โรงแรมของแก และเราก็จะซ้อมแก ให้ตายไปเลยแกจะ
อืมใช่
เห็นด้วยเห็นด้วย
ได้โดนซ้อมจนตาเขียวแกจะได้เข็ดไปเป็นเดือนเลยทำเป็นเก่งดีนัก
อืม เฮ้ย เฮ้ย เขียนอะไรลงไปเนี่ย ภาษาบ้าอะไรของพวกเธอ
นี่พี่สาวกินมะม่วงก็อย่าเสียดายเม็ดสิ
ใช่ เออ ใช่
ฮะ
พี่สาวไม่ต้องห่วงก็ส่งไปเลยฮะใช่
เออแต่ว่า เอาเลยจะเสียเวลาทำไมอะส่งไปเลยพี่ เออไม่นะ
Yes
นี่
ฉันคุยกับผู้จัดการแล้ว
โอเคครับ
อีกไม่นานวัสดุจะมาถึง นี่ยาดาเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ท่านครับแต่ว่าเราต้องใช้ของดีๆก่อนนะ
ของดีๆเหรอ <laughs> น่าสนใจมากนะฉันจะจดเอาไว้
โอ้ท่านผมก็พูดไปตรงๆนะครับผมมาจากฮายานานะครับ
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้โง่เอ้ย ฮะภาษาอะไรเนี่ยทำไมพูดจาแบบนี้ น่าขยะแขยงเป็นบ้าเลย ละอายบ้างไหม ไม่ คนพวกนี้พูดจาดีๆไม่เป็นเลยไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรนะท่าน
ไม่เป็นไรขอเวลาก่อนนะอย่ารับ เมื่อกี้ว่าไงนะ
ผมขอโทษแล้วกันครับ
ไม่ ฉันแค่ถามว่าเมื่อกี้นายว่ายังไงนะฉันไม่ได้ฟัง อะไรนะ
ขอของดีๆครับ
อ๋อขอของดีๆ ได้โอเค ขอของดีๆ โอเค
ขอของดีๆ ไปดูดอ้อย ดึงหนวดด้วย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่นี่ เป็นของฉัน นี่อะไรกันน่ะ
อืม
ฉันจะเอาที่นี่ไว้ ภาษาบ้าอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เข้าใจ
นี่น่าละอายมากไอ้เจ้าของบริษัทนี่นะ ไม่ พี่ไม่ยอมมันกำลังเอาเปรียบคนจนอยู่
อืม ฮะ
ไอ้คนชั้นต่ำเอ้ย ข้อความของลุงบาบลู โอ้ไม่นะ ทำไมฉันจะต้องไปโรงแรมออคิดวันนี้ด้วย ต้องเป็นงานประชุมไร้สาระอีกแน่เลย ฉันต้องไปทะเลาะอีกแล้วล่ะ แต่ว่าก็ต้องไปแล้วนะ
ท่านครับ การประชุมครั้งหน้าจะจัดขึ้นที่โรงแรมออคิด เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวสาย
นี่ สถิต เราสายแล้ว เอาแบบนี้นะถ้าเรารีบเนี่ยฉันไปเปลี่ยนชุดที่นั่นก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
การออกแบบของคุณนั้นเยี่ยมมากแต่เธอหัวดื้อมากเครื่องประดับสำหรับการแต่งงานจะต้องทำจากที่นี่เท่านั้น
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ แล้วก็นะที่นี่เปิดตามสบายค่ะอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เดชบันเดย์ลูกสาวของคุณจะแต่งงานฉันก็ต้องใส่ใจนะคะ เคซาเมื่อวานเราได้มีการดีไซน์ชิ้นงานใหม่ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับ เอามาหน่อยดิ
ได้เลย ได้เลย
นี่ครับ
ดูนี่นะคะ
โอ้ คือฉันไม่ประทับใจเลย มันดูดีไซน์เก่าไปหน่อยนะคะ
คุณเห็นเกือบจะหมดแล้วแต่ว่าไม่ชอบอะไรเหรอครับ
แล้วไงล่ะ <laughs> ฉันหมายความว่าเจ้าสาวใหม่จะใช้เวลาก็ไม่แปลกค่ะ ถ้าไม่เป็นไรฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่ามาเลยดีๆผมไม่ถือหรอก
หนูจ้ะหนูนั่งให้สบายก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเอาดีไซน์ใหม่ให้ไปจ้ะ
ได้
ว้าว พ่อ อันนี้ล่ะหนูอยากจะได้อันนี้ค่ะ หนูอยากได้จริงๆนะ
มันคือของยุคโมกุลหายาก
ชอบมากเลยค่ะ
สวยเนอะ แต่ว่ามันหายากมากนะครับ
เราต้องทำได้
ครับ
<laughs> เดชบันเดคะลูกสาวคุณตาแหลมมากจริงๆค่ะ มีแต่คนที่ตาแหลมเท่านั้นจะมองของดีออกฉันประทับใจมากจริงๆนะ
ก็ดีแล้วโอเคทำให้ผมด้วยนะ กลับกันเถอะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีจ้ะ
เพราะว่าดีๆช่วยพูดเราเลยได้ลูกค้ารายนี้แต่ว่า เพชรชนิดนี้หายากมากเลยนะครับ
งั้นเหรอ
ใช่ครับ
แบบนี้ไงเธอถึงเข้ามาแทนที่ฉันไม่ได้ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันมองว่ามันเป็นกำไร ไปหาเพชรแบบที่เดชบันเดต้องการมาให้ได้ไปขุดเหมืองก็ต้องทำ
ดูสิดีๆทำให้โรชนีสวยขนาดไหน แต่ว่ามีอย่างหนึ่ง บอกเลยว่าดีๆเนี่ยปั้นใครคนนั้นน่ะเด่นตลอด
จัดการทุกอย่างหรือยัง
เรียบร้อยแล้วดีๆทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ขอดูหน่อยสิ
ได้เลยครับมาเลยมาเลยไปด้วยกันเลย
รอนี่ก่อนแล้วกันนะ
ไม่มีใครส่งเมลมาเลย เราจะต้องจัดการไอ้คนรวยนั่นให้ได้เลย
คุณผู้จัดการโรงแรมพ่อผมนะที่นี่ผมจะแต่งตัวยังไงก็ได้อะ ตัวดีเป็นไงบ้างฮะ
สวัสดีครับ
ไอ้ยุงลายแกเลิกรบกวนชาวบ้านหรือยัง บ้าจริง
คิดว่ายังไง คิดว่าจะทำให้เด็กๆของฉันไร้บ้านอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้แก ทำลายที่พักของเด็กๆแน่
อ๋อ อ๋อ
ปล่อยนะ ปล่อยสิ หูหนวกหรือยังไง
เฮ้ยนี่เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยคนสวย ผมเนี่ยอุตส่าห์ช่วยชีวิตคุณนะแล้วจะทำร้ายกันแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าฮะ ไม่สำนึกบุญคุณเลยเหรอเนี่ย
อะไรอีกฮะ ฉันเป็นคนกล้าหาญต่างหากที่จัดการกับพวกโรคจิตสะกดรอยตามแบบคุณได้น่ะ
โรคจิต โรคจิต แม่เธอไม่สอนเลยว่าให้ขอบคุณคนที่มีบุญคุณเนี่ยไม่ใช่มายืนด่าแบบนี้นะ ฉันไม่ใช่โจรนะ
โอ้ให้ตาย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 เอาแม่ฉันขึ้นมาอ้างอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะโดน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าแม่เธอสอนเธอหรือไม่สอนกันเล่าฉันแค่ช่วยเธอแต่เธอกลับ
ช่วยเหรองั้นเหรอ เธอมานั่งรถฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยซ้ำ
มันวันเกิดเธอเธอทำหน้าเศร้าฉันก็เลยอยากให้เธอยิ้ม
แล้ววันก่อนที่ลานจอดรถล่ะ
เธอสะอึกไม่หยุดเลยคนสวย นี่ถามจริงๆเถอะนะจำอะไรไม่ได้เลยเหรอว่าฉันเคยช่วยอะไรไว้บ้าง
นี่ถามหน่อยนะใครเป็นคนสวยของเธอกันฉันมีชื่อยะ
เธอไม่ใช่คนสวยเหรอ ฉันคิดว่าเธอชื่อคนสวยมาตลอดเลยนะ แต่โอเคก็ไม่เป็นไรช่างเถอะนะไหนบอกชื่อเธอมาสิว่าเธอชื่ออะไรจ๊ะคนสวย
ทำเป็นเก่ง
ขอบคุณมากที่ชมนะ
นี่ตามฉันมาทำไมอ่ะฉันเดินของฉันดีๆฉันแค่ลื่นแล้วก็โทรศัพท์ฉัน
ฮะ
ฮะ
อืม
โทรศัพท์ฉัน โทรศัพท์ฉันล่ะ
อืม
มันอยู่ไหนเอามานะ
จะรีบทำไมเล่าขอดูหน่อยว่าเธอเนี่ยเก็บรูปใครไว้บ้าง
โทรศัพท์ฉันอย่ามายุ่งมารยาทน่ะไม่มีหรือไงฮะเอามานะ
โอเคไม่เป็นไรถ้าไม่อยากให้ฉันเป็นแฟนเธอก็ได้นะแฟนเธอมาเมื่อไหร่บอกฉันด้วยฉันจะไปทักทายเขาโอเคไหม โอเค
ฉันไม่มีแฟน
งั้นเหรอ งั้นก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะบอกเลยว่าเธอจะได้แฟนแน่นอนไม่ขึ้นคานแน่นอน
ปากมาก
คนสวยคนสวยฟังก่อนสิคนสวย นี่คนสวยฟังฉันก่อนสิ โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้โห
โอ้พระเจ้า
อืม โอ้ อืม
เด๋อเป็นบ้าเลยทำเป็นเก่งแต่ว่าก็ได้แค่นี้
อืม อืม ขอมือหน่อยได้ไหม คนสวย <laughs> อืม